สมัยนั้นอย่างอาลักแปลว่าสิ่งที่มีลักษณะอาลักแปลว่าปลิงอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาจากปลิงเหรออัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมาจากปลิง
Muhammad could not have known these facts about human development in the 7th century because most of them were not discovered until the 20th century. This is a leech, and this is the human embryo about 23 days.
น้ำอสุจิที่ล่าสุดผมแปลของดร.ซากิรไนท์มาที่น้ำอสุจิออกมาระหว่างกระดูกสันหลัง นั่นแหละกระดูกสันหลังกับซี่โครงอะไรอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็พวกเอทิกก็เอามาโจมตี บอกเนี่ยกุรอานผิดพลาดอะไรต่ออะไรคือพวกนี้มันคือพวกคุณไม่รู้ภาษาเวลากุรอานพูด คือถ้าผมบอกว่าเอาน้ำมาให้ผมแก้วหนึ่งอ่ะเจเจก็ไปเอามา ผมบอกน้ำนี่มาจากไหน นะเจเจก็บอกว่าเอามาจากก๊อก อีกคนหนึ่งแย้งไม่ใช่ น้ำนี่มาจากคลองประปา อีกคนหนึ่งไม่ใช่น้ำนี่มาจากฟ้า ถามว่าสามคนเนี่ยพูดถูกไหม พูดถูกหมดเลยนะแต่พูดมองกับคนละแง่มุมกัน น้ำนี่มาจากไหนเข้าใจไหม อีกคนหนึ่งบอกน้ำมาจากน้ำเปิดก๊อกมาก๊อกเนี่ยที่บ้านเนี่ยอีกคนหนึ่งไม่มันมาจากคลองประปาถึงไหลเข้าก๊อกอีกทีหนึ่ง อีกคนหนึ่งไม่มันมาจากฟ้าโน่นอีกคนหนึ่งไม่มันมาจากทะเลมันระเหยเป็นเมฆ สามคนเนี่ยพูดถูกหมดเลยแต่คนละแบบกัน เข้าใจปะ ทีนี้เอทิตไม่ใช่เอทิตจะเอาแบบเดียวไม่ได้คุณพูดต้องพูดแบบนี้เท่านั้นแบบอื่นห้ามพูดล็อกไว้เลยถ้าอัลลอฮ์บอกน้ำอสุจิเนี่ยมันต้องพุ่งมาจากอวัยวะเพศเท่านั้น อัลลอฮ์พูดถึงแหล่งมันไม่เอาผมไม่ได้พูดถึงนี้ผิดคุณผิดสำหรับคุณเนี่ยคุณไม่มีความรู้ อัลลอฮ์เนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องน้ำอสุจิไปอ่ะเนี่ยไปหาอะไรเล็กๆน้อยๆมาจับผิดกุรอานแต่ถามว่าแหล่งไอ้กระดูกสันหลังอะไรต่ออะไร ที่ไตอยู่อะไรกระดูกซี่โครงอะไรต่ออะไรเงี้ย มันมีความเกี่ยวข้องกับน้ำอสุจิไหมเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญเลย ถ้าพิสูจน์ว่ามันมีความเกี่ยวข้องโดยอย่างดีเลยชัดเจนเลยนั่นแหละกุรอานพูดถึงตรงนั้น มันไม่ถูกใจคุณเรื่องของคุณแต่มันถูกหลักวิทยาศาสตร์มันเกี่ยวข้องกับที่มาของน้ำอสุจิ เหมือนกับน้ำตะเกียมาจากไหนมาจากก๊อกมาจากคลองประปามาจากใช่ไหม มาจากน้ำทะเลมาจากเมฆมาจากน้ำทะเลมันมองคนละแง่มุมได้กุรอานพูดในลักษณะสำนวนแบบนี้ให้มนุษย์ไปค้นเพิ่มมันถึงจะเป็นความมหัศจรรย์ไง มันถึงเป็นความมหัศจรรย์ไงพูดอะไรไว้เนี่ย 1,400 ปีที่แล้วก็ได้คนเข้าใจผ่านมาคนก็ยังเข้าใจอนาคตคนก็ยังเข้าใจได้ นะครับนี่คือลักษณะสไตล์ของกุรอานที่พูดเอาไว้ศัพท์คำภาษาอาหรับถ้าไปดูมันก็ได้มันก็ใช่ ส่วนสมัยนั้นอย่างอาลักแปลว่าสิ่งที่มีลักษณะอาลักแปลว่าปลิงอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาจากปลิงเหรออัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมาจากปลิง ใช่ปะล่ะแต่นักวิชาการสมัยใหม่คอลกอนอินซานมินอาลักอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาจากอาลักหนึ่งในความหมายของอาลักคือปลิง กุรอานได้กล่าวเกี่ยวกับตัวอ่อนทารกนะ embryology ในครรภ์มารดาว่าเท่านี้วันจะเป็นเท่านี้จะเหมือนปลิงจะคล้ายปลิงเป็นสิ่งที่เกาะติดกับผนังมดลูกจะมีลักษณะคล้ายปลิงด้วยแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อหุ้มกระดูกขั้นตอนการเกิดทารก เป๊ะเลยนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเป๊ะเลยตรงกับที่วิทยาศาสตร์ค้นพบเลยเป็นแฟกต์เป็นความจริงเลย
Muhammad could not have known these facts about human development in the 7th century because most of them were not discovered until the 20th century. This is a leech, and this is the human embryo about 23 days. I think you have to agree that the similarity between these structures is amazing.
ใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าจะเป็นผู้บอกข้อมูลตรงนี้ให้มูฮัมหมัดได้ถูกต้องที่สุด 1,400 ปีผู้สร้างมนุษย์กับผู้สร้างนี้แหละคือพระเจ้าเราเรียกง่ายๆคือพระเจ้า ตกลงจะมีเอเทคนไหนโอ้ยอะไรเนี่ยมูฮัมหมัดไปเอามาจากไหนเนี่ยปลิงพระเจ้าสร้างมนุษย์มาจากปลิง ใช่ไหม ก็คุณมั่วคุณไม่มีความรู้ไงกันนี่ไงอัลลอฮ์สร้างอัลลอฮ์พูดในที่นี้อัลลอฮ์พูดถึงลักษณะภายนอก เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ต้องบอกละข้ากำลังพูดถึงลักษณะภายนอกของ MBO ของตัวอ่อนจะให้อัลลอฮ์พูดแบบนี้เลยเหรอ ไม่อัลลอฮ์ก็ทิ้งปริศนาไว้ให้คนไปค้นแล้วมันก็เหมือนปลิงจริง ใช่ปะล่ะ อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมนุษย์มาจากปลิงนะครับ สร้างมาจากอสุจิเพราะอะไรก็ที่อื่นในกุรอานเองก็มันจะขยายความซึ่งกันและกันแต่เอติเนี่ยเล่นเขาเรียกว่าเล่นบิดคำศัพท์ เล่นบิดคำศัพท์แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือของกุรอานทิ้งเพื่อที่มันจะมาขยายกันและกันตัดทิ้งแล้วคนไม่มีความรู้ก็ถูกหลอก ก็เป็นลักษณะแบบนี้